สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอิฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เด็กๆตื่นนอนตอนเช้าทำภารกิจของตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเป็นพี่อนุบาล2แล้ว แล้วอีกไม่กี่วันเด็กๆก็จะขึ้นอนุบาล3แล้วใช่ไหมคะ เป็นพี่อนุบาล2แล้วต้องช่วยเหลือตัวเอง โดยการ อาบน้ำแต่งตัวได้เองหรือเปล่านะ ตื่นนอนตอนเช้า เด็กๆต้องทำภารกิจด้วยตัวเองนะคะ ทำได้ไหมนะ ทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูยิปขอฝากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูยิปก็จะพาเด็กๆมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ โดยการ อ่านหนังสือให้แม่ฟังนั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อ่านหนังสือให้แม่ฟังในวันนี้ เราจะมาอ่านบทที่7กันค่ะ เด็กๆหยิบหนังสืออ่านให้แม่ฟังเล่มนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดหนังสือไปที่หน้าที่16 มี1นำ6นะคะ วันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ สระอี สระอีออกเสียง อีใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังนะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สระอีในวันนี้ คุณครูอิฟจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ว่าเขาอ่านว่าอย่างไร เขาบอกว่า สีดา สีดา อายุกี่ปี อ๋อ เพิ่ง4ปี ย่างเข้า5ปี ตาสี ตาสี อายุกี่ปี อ๋อ 80 ปี ช่างแก่เต็มที เห็นไหมคะเด็กๆ ในเรื่องนี้ มีตัวละครใครบ้างนะ มีใครบ้างคะ เขาเอ่ยถึงใครคะ อายุ4ปี ย่างเข้า5ปี เขาชื่ออะไรคะ เขาชื่อสีดาใช่ไหมคะ อ้าว อายุเท่ากับเด็กๆเลย เป็นเพื่อนเด็กๆใช่ไหมคะ อายุ4ปี ย่างเข้า5ปีแล้ว เอ๊ะ แล้วเขาอยู่กับใครนะ อยู่กับตาสีใช่ไหมคะตาสีอายุกี่ปีแล้วคะเด็กๆ80 ปีแล้วใช่ไหมคะ ตาสีแก่แล้วเห็นไหมคะแล้วเด็กๆล่ะคะอยู่ที่บ้านใครอยู่กับตาบ้างนะ อยู่กับคุณตาคุณยาย มีไหมคะเด็กๆดูแลคุณตาคุณยายด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาอ่านสระอีเด็กๆเปิดหน้าต่อไปนะคะ ส่วนหน้านี้คุณครูอิฟอ่านให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะ อ้าว หน้าต่อไปของเราก็คือหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่17มี1นำ7นั่นเองค่ะเด็กๆสระอี ที่คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านในวันนี้คือหน้าที่17มี1นำ7นะคะ เด็กๆเปิดเจอแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มอ่านคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกในวันนี้ คือคำว่าอะไรคะเด็กๆเด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรนะ เขากำลังปออีนอปีน ปออีนอปีนเขากำลัง ปีนต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวเด็กๆเวลาปีนป่ายเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อ้าว คำว่าปออีนอปีนสระอีเด็กๆดูนะคะ ตัวสีแดงใช่ไหมเอ่ย เด็กๆจำได้นะคะ สระอีออกเสียงอีแล้วคำนี้คำว่าปีนก็มี ตัวสะกดด้วยใช่ไหมคะก็คือนอหนูนั่นเอง ต่อไปค่ะ คือคำว่าอะไรคะ จออีนอจีน จออีนอจีนเขาเป็นครอบครัวคนจีนนั่นเองค่ะเด็กๆจออีนอจีนนะคะ มีใคร เป็นครอบครัวคนจีนหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะการแต่งกายของคนจีนก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ก็คือคำว่า งออีบองีบ งออีบองีบ คำว่างีบใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กผู้ชายคนนี้เขาเผลองีบหลับไปนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะเด็กๆ งออีบองีบ งออีบองีบ อ่านว่างีบนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า รออีบอรีบ รออีบอรีบ เด็กๆรีบเข้าร่มได้แล้วค่ะ เพราะว่าฝนกำลังตกเลย ต้องเข้าร่มนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า รออีบอรีบ รีบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปก็คือคำว่า ปออีกอปีก ปออีกอปีก ปีกนกนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆอีกครั้งนะคะ คำนี้อ่านว่า ปออีกอปีก อ่านว่าปีกค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า ชออีกอฉีก ชออีกอฉีก เด็กผู้ชายคนนี้ เขากำลังฉีกกระดาษใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าว เด็กๆฉีกกระดาษแล้ว เด็กๆช่วยกันเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะดุเอา ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือคำว่า ขออีดอขีด ขออีดอขีด ขีดเส้นใต้เห็นไหมคะเด็กๆขออีดอขีด เขากำลังขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลัง ชออีดอฉีด ยออายา เขากำลังฉีดยานั่นเองค่ะเด็กๆ อ้าว เด็กๆเคยฉีดยาใช่ไหมคะ เจ็บไหมคะ เจ็บนิดๆเหมือนมดกัดใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า ตอเอาเตา รออีดอรีด อ่านว่า เตารีดนั่นเองค่ะ เตารีดเอาไว้รีดเสื้อผ้าใช่ไหมคะเด็กๆรีดผ้า เขาเรียกว่า เตารีดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาหน้าตา ซออูบอซูบ ซออีดอซีด ซูบซีด ซูบซีด ผอมด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ หน้าตาไม่สดชื่นแจ่มใสเลย หน้าตาซูบซีดนั่นเองค่ะเด็กๆ อ้าว การอ่านสระอีของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไป คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาทำอะไรดีนะ เรามาดูกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะคะเด็กๆ วันนี้ใบงานวิชาภาษาไทย ประจำวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ชั้นอนุบาล2ทับอะไรอย่าลืมเขียนด้วยนะคะเด็กๆ อ้าว เสร็จแล้วเราก็มาดูหน้าตาของใบงานของเรากันเลยค่ะ ใบงานของเราในวันนี้คำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทยที่หายไป ให้ถูกต้องใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเติมพยัญชนะไทยให้ครบ 44 ตัวกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวแรกเลยเขาให้กอไก่มาใช่ไหมคะ อ้าว แล้วตัวต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ กอไก่แล้วเราจะต้องเติม ขอไข่ใช่ไหมคะที่หายไป กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คอควาย คอคน ต่อไปค่ะ คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง อ้าว ครบแล้วใช่ไหมคะ บรรทัดแรกแถวแรกของเรา ต่อไปค่ะ ชอชิงแล้ว ต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ ชอชิง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าแล้วตัวต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆ นอเนน ดอเด็กใช่ไหมคะ เราจะต้องเติมตัวดอเด็กลงไปได้เลยนะคะเด็กๆ นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ต่อไปคือตัวอะไรคะ ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ต่อไปค่ะ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง ลอลิงแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก ตาโต จบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูอิฟก็จะพาเด็กๆมาล้างมือกันค่ะ ล้างมือ 7 ขั้นตอน สร้างเกราะป้องกันไวรัสโควิดของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาล้างมือกันนะคะเด็กๆ เริ่มต้นจากขั้นตอนแรกเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำยังไงคะเด็กๆ เขาบอกว่าถูฝ่ามือ เด็กๆถูฝ่ามือนะคะ ถูฝ่ามือ เห็นไหมคะ เป็นการทบทวนใช่ไหมคะ คุณครูเคยสอนแล้ว วันนี้ก็มาทบทวนกลัวเด็กๆลืมค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2ก็ทำยังไงคะ อันนี้เขาเรียกว่าหลังมือนะคะ ถูหลังมือ แล้วก็ซอกนิ้วค่ะ เด็กๆ หลังมือซอกนิ้วอย่างนี้นะคะ สลับสองข้างเลยค่ะ สลับแบบนี้เลย ถูซอกนิ้วนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนที่2ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่3 ทำยังไงคะเด็กๆ ฝ่ามือ ถูฝ่ามืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูซอกนิ้วแบบนี้ค่ะ ฝ่ามือ ถูฝ่ามือ แล้วก็ซอกนิ้วด้วยใช่ไหมคะ ก็คือขั้นตอนที่3นั่นเองค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่4นะคะ ทำยังไงคะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือค่ะ หลังนิ้วมือคือตรงนี้นะคะ เด็กๆ หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ฝ่ามือ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี้ค่ะ สลับกันค่ะ ถู แบบนี้นะคะ ถูฝ่ามือ หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือค่ะ สลับข้างด้วยนะคะเด็กๆ นี่ก็คือขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 5 นะคะ ทำยังไงคะเด็กๆ เขาบอกว่าถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าฝ่ามือใช่ไหมคะ เด็กๆถูหัวแม่มือแบบนี้ค่ะ สลับข้างด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือขั้นตอนที่ 5 นั่นเอง ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เขาบอกว่าปลายนิ้วมือ ถูขวางฝ่ามือค่ะเด็กๆ ปลายนิ้วมือตรงนี้นะคะ ปลายนิ้วมือ แล้วถูขวางแบบนี้ค่ะ ขวาง เราจะถูเล็บกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ขวางฝ่ามือนะคะ ปลายนิ้วมือ ก็คือตรงเล็บใช่ไหมคะ เปลี่ยนข้าง สลับกันไป สลับกันมาค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนที่ 6 ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายค่ะเด็กๆ ก็คือขั้นตอนที่ 7 สุดท้ายของเราแล้วนะคะ เขาบอกว่าถูรอบข้อมือค่ะ ถูรอบข้อมือแบบนี้นะคะ สลับข้างค่ะเด็กๆ เรียบร้อยแล้ว ครบ 7 ขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกด้วยนะคะ ด้วยความปลอดภัย เราล้างมือครบ 7 ขั้นตอนเลย เด็กๆฝึกอยู่ที่บ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เราจะได้ห่างไกลจากโควิดใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนของเราก็ได้จบลงไปแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ คุณครูอิฟก็ขอฝากเช่นเคยนะคะเด็กๆฝึกล้างมือด้วยนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียน แล้ว เด็กๆก็ ยังไงคะท่องหรือยังนะทบทวนบทเรียนโดยการ ท่อง พยัญชนะไทยทุกวันเลยใช่ไหมคะพร้อมกับสระแล้ววันนี้การอ่านสระอะไรนะ จำได้ไหมคะ สระอีนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะคุณครูอิฟขอฝากด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ